ข้อหนึ่งเด้อไปดูกันเลย เดี๋ยวดิฉันจะไฮไลท์สีแดงให้ How have you been holding up? How have you been holding up? ข้อหนึ่งแปลว่าอะไร แปลว่า How are you มีความหมายเหมือนกันเลยนะว่าสบายดีไหมนักเรียน อ่ะ ปกตินะคะ ถ้าจะแปลแบบง่ายๆคือ how are you แต่มันจะมีอีกประโยคนึง How have you been เอาไว้ถามเวลาไม่ได้เจอกันมาช่วงหนึ่ง ข้อสองนะคะ I can't thank you enough. I can't thank you enough ตกลงเดี๋ยวแปลว่าอะไร ตกลงอยากจะพูดขอบคุณหรือเปล่า ฉันพูดขอบคุณไม่ได้หรอก กดสองหนึ่ง ฉันอยากจะขอบคุณคุณมากๆเลย ฉันซึ้งมาก พูดเท่าไหร่ก็ไม่พอ กดสองสอง I can't thank you enough ฉันไม่สามารถขอบคุณคุณเพียงพอ และถ้าเกิดแปลตรงๆก็จะแอบเกาหัวนิดนึงนะคะ นี่คือความหมายนะคะ ก็คือ เฮ้ย ฉันขอบคุณมากๆเลย แทนที่จะพูดว่า thank you very much ใช่ไหม พูดได้นะ พูดได้แต่เบื่อปะ เออ ถ้าเบื่อก็ลองใช้อะไรที่หลากหลาย Thank you so much. Thank you very much เฮ้ย พูดได้ แต่ขอความเก๋ไก๋ I can't thank you enough ข้อต่อไปค่ะ number three move ไปแล้วนะคะ ข้อสาม That's easier said than done อันนี้ตกลงแปลว่าอะไร easier แปลว่าง่ายกว่า ง่ายกว่าพูดที่จะทำอ่ะ ลองเอามาโยงเป็นความหมายที่เราคิดว่ามันน่าจะใช่ ตรงนี้แปลว่าพูดน่ะง่าย ทำน่ะยาก ใช่ปะคะ เหมือนเพื่อนที่กำลัง move on เพิ่งอกหักไง เพิ่ง move on ไอ้เราเนี่ยเป็นคนนอกเราก็เลยให้กำลังใจ เฮ้ยแกอย่าเศร้าสิ อย่าเศร้าสิ พูดง่ายมากเลยเนาะ เฮ้ยแก don't be sad don't be sad เพื่อนก็เลยบอก เออ พูดน่ะง่าย ทำน่ะยาก เห็นปะภาษาอังกฤษก็คือ That's easier said than done จะเอาเวอร์ชันแบบย่อๆก็ได้ พูดแบบนี้เลย รวบรัด Easier said than done. Easier said than done ล็อกไว้นะคะ ประโยคนี้ใช้บ่อยมากเลย Number four ป้าดแปลว่าหยังแบบนี้ number four นี่ Ahead ahead แปลว่า ล่วงหน้าหรือล้ำหน้าเข้าไปอีก อย่าล้ำหน้าพวกเรา เฮ้ย มันแปลว่ายังไงอะตกลง เอา เอา เอาความหมายไหนมาลงดี หนึ่ง อ่ะ กดมาหนึ่ง หนึ่ง แปลว่า เดี๋ยวนะคะ ค้างไหมเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ เราส้มก่อน อันนี้แปลว่าอะไร สี่สิบเอ็ด เดี๋ยวให้ให้ลองทายความหมายนะคะ อย่ารีบนักเลย กดมาเม้นมา อย่ารีบนักเลย หรือจะเอา สี่สิบสอง อย่า อย่าพูดไวจนไม่คิด มีช้อยสองข้อนะคะ ข้อสี่นี้ยูจะเอาเป็นความหมาย สี่หนึ่ง หรือ สี่สอง ไหวไหม ถ้าแปลตรงตัวนะคะ ก็คือ อย่าเกินหน้า อย่างเงี้ยเหรอ ahead of แปลว่าไป ไปข้างหน้านะคะ ตรงนี้จะแปลว่า อย่ารีบนักเลย เก่งมากเลย คุณนัทตอบ สี่สิบเอ็ด ค่ะ อย่ารีบนัก อย่า don't rush don't be in a hurry เป็นต้นนะจ๊ะ อ่ะ อย่ารีบเกินไปนักเลย โอเคไหม อันนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง เก่งมาก Number five I wouldn't count on it I wouldn't count on it count ตรงนี้แปลว่านับนะคะ แต่ถ้าบอก count on มันมีความหมายเปลี่ยนไป ถ้า count on แปลว่าพึ่ง ก็ประมาณว่า ฉันว่าฉันเชื่อถือไม่ได้หรอก ฉันพึ่งไม่ได้หรอกคนนั้น ใช่ไหม ถ้าเกิด โอ๊ย ฉันพึ่งไม่ได้หรอก ฉันพึ่งเธอไม่ได้ I wouldn't count on you I wouldn't count on you รู้จักเพลงของ Bruno Mars ไหม You can count on me like one two on me like one two three I'll be there เห็นปะ You can count on me like one two three I'll be there นี่พยายามแล้วนะ พยายามให้เหมือนที่สุด ไม่ตกโทน เขาเล่นคำเพลงนี้เขาเล่นก็คือ เธอพึ่งฉันได้นะ พึ่งฉันได้เหมือน หนึ่ง สอง สาม คือจริงๆจะเอาความหมายไหนละบรูโน่มา ก็คือใช้คำว่า count on แปลว่าพึ่ง แต่เขาเอามาเล่นกับคำว่านับเลขอีกทีหนึ่งนะ อันนี้คือความหมายนะจ๊ะ ก็คือพึ่งได้นั่นเอง แต่ถ้าเป็นปฏิเสธคือพึ่งไม่ได้ Number six number six It's a bit of a long shot. It's a bit of a long shot. เออตกลงแปลว่าอะไร หกสิบเอ็ด นะคะ เอาไว้ใช้ในวงการ drink หรือเปล่า วงการ drink หรือเปล่า ก็คือ โอ้ มีช็อตเยอะมากเลยนะ หรือ หกสิบสอง นะคะ แปลว่า เอิ่ม โอกาสสำเร็จมีน้อยมากนะคะ Slim chance slim chance หรือ หกสิบสาม ครูส้มมี choice ให้เลือก หกสิบสาม จะแปลว่า big chance โอกาสสำเร็จมีมาก อ่ะ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม คือจริงๆ ไม่ต้องมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์นักเรียน เดี๋ยวลองเดาลองดูก่อนก็ได้อะแค่ ห้าสิบ ห้าสิบ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม ถ้ามีฝรั่งบอกว่า it's a bit of a long shot it's a bit of a long shot shot ตรงนี้แปลว่า โอกาสนั่นเองค่ะ โอกาส เพราะฉะนั้นโอกาสที่มีอยู่มันน้อยนะอะตอบ หกสอง ค่ะ เป็นโอกาสน้อย slim chance หรือว่า small chance นั่นเอง เฉลยแล้วนะ เดี๋ยวครูส้มอธิบายเพิ่มเติมนะคะ long ตรงนี้ก็คือเฮ้ยมันต้องเดินอีกไกลประมาณนี้คือ ระยะทางมันมีอีกยาวไกลเลยนะ ต้องไปอีกหน่อยนะ ประมาณนี้ก็เลยมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยนั่นเองค่ะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับช็อตวงการ drink นะคะ ตรงนี้โอ้โหต้อง drink กันเยอะมากเลยนะคืนนี้ ไม่ใช่นะ Number seven I'm not entirely sure about that. I'm not entirely sure about that. ตกลงชัวร์ไม่ชัวร์อันนี้ถามง่าย ชัวร์บวก ไม่ชัวร์ลบ ตกลงชัวร์ไม่ชัวร์อันนี้ โอ้ยดีใจมีคนเขามาดูปกติไม่ค่อยไลฟ์ใน TikTok เลย เดี๋ยวขอ capture ไว้ส่งไปให้แม่ดูแป๊บหนึ่ง นานๆทีจะมี เดี๋ยวจะมาไลฟ์กันบ่อยๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม อ่า ไหนดูซิ นักเรียนมันมีคำว่า not เป็นความปฏิเสธคำโตเลยนะคะ ชัดเจนที่ not แล้วก็ sure ตกลงไม่ชัวร์ตอบลบจ้า ไม่ชัวร์จ้า แต่คำว่า entirely entirely มันมาขยายว่า มันเป็นอาการที่ไม่ชัวร์อย่างมาก ไม่ชัวร์มากๆเลย ไม่ชัวร์เอาซะเลย มันมีความหมายเหมือนกันกับคำว่า completely อะไรประมาณนี้ค่ะ definitely คุ้นเปล่า definitely completely พวกลี่ๆนะคะ entirely ไม่ชัวร์อย่างมากเลย หรือ greatly great ตรงนี้ไม่ได้แปลว่ายิ่งใหญ่นะคะ แต่แปลว่าอย่างมากนั่นเองไม่ชัวร์อย่างมาก ข้อ แปด Let's agree to disagree เฮ้ย ตกลงมันจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกันเนี่ย Let's agree to disagree ตกลงเห็น พวกเราจะเห็นด้วยไหม หรือเราจะไม่เห็นด้วยกันนะคะ อ่า เห็นด้วยกด แปดหนึ่ง yes เห็นด้วยพยักหัว nodding Nodding แปลว่าพยักหัวพยักหน้า หรือ แปดสิบสอง no no อ่ะ แปดสิบเอ็ด หรือ แปดสิบสอง ตรงนี้ไหนลองฝึกเดาสิ บางครั้งการเดาแล้วมันถูกเนี่ยก็ทำให้ใจชื้นขึ้นมามีความหวังเนาะว่า เฮ้ย จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ถูกเพราะเดาก็ได้เราถูกเพราะว่าเรามีความรู้เบสิกพื้นฐานอยู่เปล่า อะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวเสียอย่ากลัวอายนะคะ อ่ะ ตอบมาก่อนเร็ว Let's agree to disagree มันมีทั้งคำว่าเห็นด้วย มันมีคำว่าไม่เห็นด้วยอยู่ในประโยคเดียว ตกลงจะเอายังไงกับประโยคนี้ถ้าฝอพูดแบบนี้ ข้อนี้ตอบ ไม่เห็นด้วยนะคะ เช่น แฟนกันนี่แหละนักเรียนถึงเป็นแฟนกันถึงรักกันก็จริง แต่บางครั้งมันก็มีบ้างที่จะไม่เห็นด้วย คิดถึงมีความเห็นต่อสิ่งสิ่งหนึ่งไม่เหมือนกัน คนนี้เห็นเป็นนก คนนี้เห็นเป็นช้าง ก็เลยตกลงกันว่า เออ เดี๋ยวมาตกลงกันว่าเราจะเห็นต่างดีไหม มันเป็นการพูดถึงการจะเราจะไม่เห็นด้วยแบบสุภาพนะคะ คือจริงๆไม่จำเป็นต้องทะเลาะกันเสมอไปที่จะไม่เห็นด้วย เราตกลงกันได้ที่จะเห็นต่าง ข้อนี้แปลว่า มา มา ตกลงที่จะเห็นต่างกัน เออ เป็นแบบนี้ คือไม่อยากทะเลาะนะ เรามาตกลงก่อนที่เราจะไม่เห็น ไม่เห็นด้วยนะคะ โอเค ข้อเก้า That's quite the understatement under แปลว่าใต้ใช่ไหม แล้วก็มีคำว่า statement ตกลงแล้วสิ่งนี้นะถูกลดความสำคัญหรือถูกเพิ่มความสำคัญ เช่นครูส้มพูดอะไรออกไป แล้วก็มีนักเรียนพูดว่า เฮ้ยพวกเธอ สิ่งที่ครูส้มพูดไปน่ะ มัน understatement มากเลยนะ หรือพฤติกรรมของครูส้มนะ พูดอย่างทำอย่าง เนี่ยพฤติกรรมของเธอนะ มัน understatement จากสิ่งที่เธอพูด ตกลงพฤติกรรมของเธอ มันทำให้เธอเนี่ยคำพูดของเธอลดความสำคัญ เนี่ยครูส้มขยันพิมพ์มากเลย ตอบมาหน่อยนะเนี่ยอุตส่าห์พิมพ์เนี่ย หรือเพิ่มความสำคัญของคำพูด อันนี้เข้าใจยากไหมมันอาจจะซับซ้อนนิดนึงนักเรียนแต่ฝรั่งเขาใช้กันอยู่ understatement นะคะ understatement หายไปไหนแล้วไม่มีคอมเมนต์แล้วอะหยุดคุยกับครูแล้วเหรอ หยุดตอบแล้วเหรอ ไหนดูสิ ไม่มีใคร อุ้ยไม่มีใครคุยกับเราเลย แต่ยังชมกันอยู่ใช่ไหมคะ นี่คืออะไรอะ อ่า ตรงนี้นะคะ แปลว่าอะไร หนึ่งหรอ ลดความสำคัญเก่งมากเลย under แปลว่าลดลงไปใช่ปะคะ เพราะฉะนั้นถ้าฝรั่งบอกว่า that's quite the understatement เฮ้ย นั่นทำให้ลดความสำคัญของสิ่งใดสิ่งหนึ่งลงไปเลยนะ เป็นต้นค่ะ เอาล่ะ ข้อนี้ข้อ สิบ แล้วนะจ๊ะ I I'll take that into consideration. I'll take that into consideration. นักเรียนคำว่า I will ถ้าเกิดมันย่อให้ออกเสียงว่า I'll I'll อันนี้เวลาครูออกเสียงช้าๆ มันอาจจะฟังดูแปลกๆหน่อยนะ แล้วคุณก็ไปทำออกเสียงเร็ว I'll I'll take that into consideration หรือถ้าเกิดจะเอาแบบง่ายๆอะ I'll I'll take that into consideration แปลว่าไง แปลว่าจะเอาเรื่องนี้ เดี๋ยวฉันจะเอามาคิดดูคำว่า consideration แปลว่าพิจารณานะคะ ตรงนี้แปลว่า เออ เดี๋ยวฉันจะลองเอามาคิดดู ความหมายเหมือนกับ I will think about it. I will think about it. ข้อ สิบเอ็ด โอ้ยนี่ค่อนข้างยากเด้อ It's a matter of perspective. It's a matter of perspective. มันขึ้นอยู่กับมุมมอง เออ ถ้าจะบอกว่าแพงหรือไม่แพง มันก็แล้วแต่นะ มันขึ้นอยู่กับมุมมองของคน ถ้าเกิดคนมีสตังค์ที่จะซื้อ well, it's not expensive แต่ถ้าเกิดคนที่ไม่มีงบแน่ก็จะบอกว่ามันถูก มันแพงเกินไป ดังนั้น perspective ตรงนี้แปลว่า มุมมองนั่นเองค่ะ หรือคุณจะใช้คำว่า depend ก็ได้นะ It depends. It depends on perspective. It depends on perspective. อ้าวล่ะ เดี๋ยวข้อต่อไปนะคะผมขอข้ามแล้วนะ เพื่อที่จะได้เก็บทันนิดนึง เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป Let's table that for now. Let's table that for now แปลว่าอะไร หนึ่ง เก็บไว้ก่อนแล้วค่อยพูดทีหลัง หนึ่งสามหนึ่ง หรือจะเอา หนึ่งสามสอง ที่แปลว่าเอามาพูดกันเลยนะคะ เอามาพูดกันเลย ตอนนี้เอามากางโต๊ะพูดเลย รอครูพิมพ์หน่อยนะ ตั้งใจพิมพ์มากเลย เดี๋ยวกลัวคนที่เข้ามาใหม่จะไม่เห็นตัวหนังสือว่าคุยกันเรื่องอะไรอยู่ อ่ะ หนึ่งสามหนึ่งหรือ หนึ่งสามสองคะตรงนี้ What do you think? What do you think? คุยด้วยหน่อยเด้อ อ่ะนี่นี่คือโจทย์นะจ๊ะ คุณกุ้งบอกว่า หนึ่ง สาม สอง บอกเอามาพูดกลางโต๊ะพูดเลย ตอนนี้เลยจะมีอะไร มีอะไรก็มาพูดใช่ปะคะ คุณแพทก็บอก หนึ่ง สาม สอง <coughs> Sorry คนนี้ตอบหนึ่งสามหนึ่งเออถ้าเกิดดูตรงนี้มันเหมือนจะแบบเออเอามากางโต๊ะดูคุยกันเลยไหม แต่จริงๆคือ table ตรงนี้แปลว่าเอาไว้ก่อนนะคะ table แปลว่า let's keep that for now. Let's talk about it later. Let's talk about it later. โอ้ยเกินคาดใช่ปะคะ ตอบหนึ่งสามหนึ่งนะตรงนี้เฉลยแล้วนะ ข้อ สิบห้า กระโดดไปกระโดดมาแล้วนะ ไปข้อ สิบห้า แล้ว ถ้าบอกว่า it's not as simple as it seems ขอช้าๆหน่อย It's not as simple as it seems ตกลงมันแลดูจะง่ายไหม ตกลงแลดูง่ายไหม ถ้าแลดูง่ายนะคะ กด easy หน่อย e กับ easy e ไม่ง่ายกด not easy uh, difficult difficult easy หรือ difficult ข้อเนี้ย easy หรือ difficult ข้อเนี้ย สู้ๆนะ ใครที่แบบมาใหม่ เริ่มเรียนภาษาอังกฤษใหม่ หรืออะไรก็ตามใหม่ๆฮึดสู้ใหม่ เคยเรียนมาแล้ว แต่จะขอเริ่มใหม่ เล่นๆก่อนแล้วกัน อย่าไปเริ่มอะไรที่มันซีเรียสไม่งั้นแล้วคุณจะกระโดดถอยหลังไปหนีไปไกลเลย ตอบ difficult เหรอคะ ตอบยากใช่ไหม ข้อนี้อ่าตอบ D dog ค่ะ difficult มันคือมันไม่ง่ายอย่างที่เห็นเลยนะ มันไม่ง่ายเหมือน มันแลดูจะง่าย แต่มันไม่ง่ายเลยนะ เช่นเห็นผู้หญิงเวลาดูคลิปแบบถักเปียถักเปียต่างๆ ใช่ปะคะ คลิปที่แบบกูรูเอามาโชว์ทรงผม แล้วเราก็แชร์ให้เพื่อน แล้วเพื่อนก็บอกว่า เออ it's not as simple as it seems มันไม่ดูง่ายเลยนะ ดูน่ะง่าย แต่พอมาทำมันไม่ง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าพวกคุณอยากพูดภาษาอังกฤษเป็นประโยคนี้ประโยคเดียวเอาไปขยายความได้เพิ่มเลยยังไงคะ เดี๋ยวครูส้มจะสอนตรงนี้เลย pattern ของการขยายประโยคเอง ถ้าเราอยากจะบอกว่ามันไม่ได้ดีอย่างที่เห็น มันไม่ได้ดีอย่างที่เป็นเลยนะ เหมือนดูเหมือนดี แต่จริงๆมันไม่ดีเลยนะ It's not as good อยู่ก็ลงไปเลยค่ะ เอาคำว่าดีลงไปแล้วโครงประโยคยังคงไว้เหมือนเดิมใช่ปะก็จะเป็น It's not as good as it seems หรือว่าเธอเนี่ยไม่ใช่คนดีอย่างที่เธอมองที่เธอแลจะเป็นเลยนะโหแบบว่า image ในโซเชียลมีเดียคือเป็นนักบุญนะคะ แต่สร้างความบุญเนี่ยมาจากการไปทำบาปหรือว่าโกงคนอื่นมาเนี่ย เราก็จะพูดว่าเธอไม่ได้ดีอย่างที่เธอแลดูจะเป็นเลยนะ สร้างภาพสร้างภาพ จาก it เธอก็จะเปลี่ยนเป็นอะไร It ก็คงจะไม่เรียกคนว่าเป็น it ใช่ปะ คุณก็ต้องเรียกว่าเป็น she อ่ะ she แล้วก็ตามด้วย is นั่นแหละ She is not as good as she seems แค่นี้แหละ She's not as good as she seems looks ได้หมดเลย อ่ะ โอเค นักเรียนค่ะครูส้มจะไปต่ออีกสักนิดนึงแล้วนะจ๊ะ ข้อ สิบหก That's beside the point. That's beside the point. ตกลงอันนี้แปลว่าอะไร นั่นแหละประเด็น หรือไม่ใช่ประเด็นเลย นั่นแหละประเด็น กดนี่หกหนึ่งมามาขอโหวตคำตอบกันเร็วก่อนที่จะไปหกสองคือ มันไม่ใช่ประเด็น <coughs> เอาตัวไหนดี ถ้าเกิดฝรั่งพูดประโยคนี้มา พิมพ์ภาษาไทยจะค่อนข้างช้าก่อนพิมพ์ภาษาอังกฤษใครเป็นไหมหกหนึ่งหรือหกสองไหนดูสิคะคุณคุณพัฒนารัตน์กดมาหกสองใช่ไหมไม่ใช่ประเด็นใช่ไหม beside แปลว่าอะไร นอกหรือออกไปห่างๆ ดังนั้นมันออกนอกประเด็น อันนี้ค่อนข้างแปลแบบง่ายอยู่ใช่ไหมตอบหกสิบสองเก่งมากเลยทุกคน แต่ถ้าบอกนั่นแหละประเด็น โอ้โหง่าย ตัดคำนี้ออกก็จะเป็น that's the point. That's the point อ่ะดูส้มเขียนให้จะได้ไม่สับสนนะคะอ่ะถ้าบอกนั่นแหละประเด็น คุณก็ that is the point นะคะ that's the point คราวนี้ตอบ หกสอง นะจ๊ะ เก่งมากเลย คุณแพทอ่ะทุกคน ต่อไป Number seventeen. I'll cross that bridge when I get to it. I'll cross that bridge when I get to it. ตกลงนะคะ อันนี้มันไม่ได้พูดถึงการข้ามสะพานจริงๆ แต่มันเปรียบเทียบกับการแก้ปัญหา ว่าตกลงจะแก้ปัญหาตอนไหน จะแก้ตอนนี้เลยไหม หรือถึงเวลาแล้วค่อยแก้ อันนี้จะแปลว่าอะไรนะคะ แก้ปัญหาตอนนี้หรือแก้ปัญหา ตอนได้วิธีแก้หรือถึงเวลาแล้วค่อยคิดแก้ N หรือ L N หรือ L ครูส้มบอกเลยนะคำว่า bridge มันเป็นการเทียบถึงปัญหานะคะ I'll cross that bridge เดี๋ยวฉันจะข้ามสะพานตอนที่ตอนที่ฉันเดินไปถึงจุดที่มันเป็นสะพานจริงๆ นึกภาพออกตามไหม ตอนนี้ตัวฉันอยู่ที่บ้าน ฉันไม่ได้มานั่งคิดว่าฉันจะข้ามสะพานยังไง เดี๋ยวให้มันไปถึงก่อนแล้วกัน ค่อยว่ากันว่าจะข้ามยังไงสะพานที่ว่าเนี่ย Now or later? อันนี้ค่อนข้างง่ายคุณส้มพูดให้เห็นภาพแล้วใช่ไหม ตอบ later ตัว L เก่งมากเลยทุกคนตอบ L นะคะ จริงๆ แล้วสะพานมันไม่ใช่ตัวปัญหา แต่แม่น้ำนะคือตัวปัญหา แต่ว่าสะพานคือวิธีแก้ปัญหานะจ๊ะ ข้อนี้ค่อนข้างง่ายเลย ใครไม่รู้เนี่ย ไม่น่าจะมีเปล่าแปลตรงตัวเลย Time will tell. Time will tell. เดี๋ยวเวลาก็พิสูจน์ทุกอย่างเองแหละ เวลาจะเป็นตัวบอกเองแหละ แรกๆรักกันดีหลังๆไปรอดูอีกสักสามปีก่อนไหม รอดูเวลามีปัญหาเข้ามาก่อนไหม อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ Number nineteen is not the end of the world. ค่อนข้างแปลตรงตัว ก็คือว่ามันไม่ใช่จุดจบของโลกหรอก อันนี้แปลตรงเพ่งมากเลยนะเธอ แล้ว get ปะถ้าแปลอย่างเงี้ย มันก็คือ it's not that serious มันไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายเลย มันไม่ได้ serious ขนาดนั้น ข้อ ยี่สิบ Let's not jump to conclusions. Let's not jump to conclusion มันมาจากคำว่า conclusion ที่แปลว่าสรุปนะคะบทสรุป ตกลงจะสรุปเอาตอนนี้ไหม เขาบอกว่า เฮ้ย อย่าเพิ่งด่วนสรุปกันไปเลยนะคะ jump ตรงนี้เนี่ยแปลว่าด่วนหรือทำอะไรอย่างเร็วๆ กระโดดใส่นั่นเองค่ะ เขาก็เลยแบบ เฮ้ย อย่าด่วนสรุปสินะคะ รอดูหลักฐานก่อนว่าเขาจะมาออกประกาศออกบอกว่ายังไงบ้างนะคะคราวนี้คำนี้เลย ยี่สิบเอ็ด จะตอบถูกไหม I wouldn't rule it out just yet. ตกลงมันแปลว่าอะไรอ่ะ มันมาจากคำว่า rule out. Rule out แปลว่า ตัดความเป็นไปได้ออกไป เช่น ใครนะ มากับขโมยกล่องดินสอฉันไป มียาย A กับยาย อุ้ยฮัลโหลได้ยินเสียง ฮัลโหลได้ยินเสียงครูส้มไหมคะตอนนี้ เสียงไม่มีใช่ไหม เสียงหาย Can you hear me? เอาได้ยินแต่ภาพค้าง ถ้างั้นเดี๋ยวครูส้มจะมาจบที่ข้อนี้เลยแล้วกันเนาะอ๋อได้ยินเสียงยังดีอยู่ อ่ะ โอเค Thank you for the answer. ขอบคุณที่บอกนะ มันมาคำว่า rule out เมื่อกี้พูดถึงเรื่องของฉันน่ะจะยังไม่ตัดความเป็นไปได้ออกไปหรอกว่ายาย B จะไม่ขโมย เพราะฉะนั้นถ้าครูพูดแบบนี้หมายถึง ฉันก็ยังเคลือบแคลงทั้งยาย A และยาย B นั่นแหละ I wouldn't rule it out just yet. เพราะฉะนั้นฉันจะยังไม่ตัดความเป็นไปได้ออกไป Rule out แปลว่า ตัดความเป็นไปได้ในความเคลือบแคลงนะคะ เป็นต้น ใครอยากได้ชีตทั้งหมดเลยครูส้มมีให้พร้อมคำแปลด้วยนะ เออ ทั้ง สามสิบ ข้อเลย ถ้าใครอยากได้ชีตทักได้ที่กล่องข้อความนะคะ หรือทักได้ที่ช่องสีฟ้าเลยในชื่อเดียวกันนะ English Fit and Firm เพื่อขอชีตตัวนี้เลย จริงๆมันเป็นไฟล์ภาพที่ครูจะแคปให้เลยนะคะ พร้อมกับคำแปลทุกๆข้อเลย ถ้าใครอยากได้เอาไปฝึกคืนนี้ก่อนนอนเอาไปทวนเอง ก็ทักเข้ามาได้นะคะ แจกฟรีจ้า โอเค วันนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณมากๆเลยที่เข้ามาส่องเข้ามาดู อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยล่ะ Good night everybody thank you for watching แล้วสุดท้ายก็ภาพค้างอยู่หน้านั้นเลยเนาะ แต่ดีที่ได้ยินเสียง โอเค แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าจ้าสำหรับวันนี้ Sweet Dreams.